Good morning everyone. สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกๆคน สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย และฝั่งลาว มื้อนี้ซื้อข้าวหลามมา ไผสิมากินข้าวหลามนำ ข้าวหลามดัด สิบบาท หากินยากเลยซุมื้อนี้ ถ้าบ่เฮ็ดเอง แต่คือว่าล่ะเฮ็ดมันก็สิ เอ่อ ยากแหน่ หลายขั้นตอน ต้องนั่งเฝ้าหลายชั่วโมง ยิ่งบ่ได้อยู่ต่างจังหวัดเนาะค่ะ ผู้ใดอยู่ในชีวิตในเมืองก็สิซื้อกินถ้ามี ข้าวหลามมันสิเป็นป่องละสิบบาท สมัยแต่กี้ก็สิไปงานวัดเนาะ มีอยู่งานวัด เขาขายอยู่ในงานวัด แต่ถ้าเราอยู่ในเมืองมันสิเป็นจั่งซี้ เราก็ดมออก หอมแซ่บมันหวาน อร่อย